มันไม่มีเบอร์หนึ่งถึงสองคนแหละครับคำนี้ต้องบอกเลยว่าตรงประเด็นกับสถานการณ์ภายในทีมของเรอัลมาดริดเหลือเกินเพราะว่าแอบมีการถกเถียงกันระหว่างแฟนบอลว่าคาร์โลอันเชลอตตินะครับกุนซือใหญ่ควรให้โอกาสกับใครมากกว่าที่จะลงเฝ้าเสาในนัดชิง ยู ซี แอล เจอกับดอร์ทมุนด์คืนวันนี้ตัวเลือกระหว่างอังเดรลูนินนายทวารมือสามที่โชว์เซฟสำคัญจนพาราชันชุดขาวก้าวมาถึงรอบชิงหรือว่าควรต้องกลับไปใช้บริการตีโบกูตัวเพราะเขามีสถานะชัดเจนนั่นคือเป็นมือหนึ่งของสโมสรและตอนนี้นะครับหายกลับมาฟิตพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่าสุดสถานการณ์ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าใครจะเป็นมือหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะสรุปให้ฟัง เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็กอร่อยเข้มเต็มซอง ย้อนเวลากลับไปตอนที่เรอัลมาดริดโพสต์รูปบรรดานักเตะในทีมเดินทางถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับปรากฏภาพว่าหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงมากสุดนั่นคือติโบกูตัวผู้รักษาประตูที่หายเจ็บกลับมาจากอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกกลับมาฟิตพร้อมเดินทางมากับทีมใส่สูทผูกไทสวมแว่นมาแบบโคตรหล่อทว่ากลับไม่เห็นอังเดรลูนินเดินทางมากับราชาชุดขาวทั้งๆที่เขาเป็นคนสำคัญช่วยทีมในตอนที่มือหนึ่งมือสองอย่างเกปามีอาการบาดเจ็บซึ่งใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารมานักนะครับอาจจะมองว่าเรอัลมาดริดจงใจให้แสงกับกูตัวหรือเปล่าจัดฉากไม่ให้ลูนินอยู่บนหน้าสื่อหรือเปล่าเพื่อหวัง drop เป็นสำรองแบบเนียนๆแต่ทว่าความจริงครับคือลูนินมีอาการป่วยไม่ใช่ป่วยธรรมดาครับแต่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ซึ่งอาการรุนแรงกว่าส่งผลให้ลูนินตอนนี้ไม่ได้ซ้อมกับทีมมานานสี่วันติดต่อกันไปแล้วซึ่งเรื่องนี้ครับ confirm ด้วยตัวของลูนินเองและเมียของเขาก็บอกว่าป่วยจริงไม่ติงนั่งถึงขั้นที่ลูนินนะครับยังยอมรับว่าเสียดายที่ไม่ได้ฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมกับนัดสำคัญที่สุดในชีวิตนี่จึงเป็นสาเหตุที่ลูนินไม่ได้เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนๆไม่ได้มีการจัดฉากใดๆจากเรอัลมาดริดเพราะจะยังฝืนมาอยู่และติดไข้กันยกทีมบอกเลยว่างานเข้ามากกว่าเดิมแต่ทว่าลูนินยังคงมีชื่ออยู่ในทีมและได้ตามมาสมทบกับทีมแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับการไม่ได้ซ้อมสี่วันมันมีเหตุผลเพียงพอที่อันเช่จะตัดสินใจไม่ส่งลูนินลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะสภาพร่างกายคุณอาจไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นล่าสุดครับคาร์โลอันเชลติยืนยันว่าติโบกูตัวจะออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในนัดชิง ยู ซี แอล รอบนี้ฟังแล้วมันอาจจะดูโหดร้ายสำหรับลูนินไปหน่อยครับเพราะต่อให้ลูนินจะเป็นมือสามของทีมแต่ทว่าปีนี้ครับเขากลายเป็นฮีโร่ในช่วงที่กูตัวและเกปาบาดเจ็บยาวๆพี่แกมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลาลีกามารวมถึงการพาทีมผ่านเข้าสู่นัดชิง ยู ซี แอล โดยเฉพาะการเซฟสองจุดโทษสำคัญของเบรนโดซิวาและมาเตโอโควาซิชและก็พาราชันชุดขาวครับตบเรือใบสีฟ้าแชมป์เก่ามาได้ในรอบแปดทีมสุดท้ายหากเอาเหตุผลด้านความเห็นใจก็ควรให้ลูนินลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงมากกว่าแต่ถ้าเอาเหตุผลด้านชีวิตจริงกูตัวก็เป็นมือหนึ่งของสโมสรเขาคู่ควรกับการลงตัวจริงทั้งฝีมือดีและประสบการณ์ก็เต็มเปี่ยมอยู่แล้วกูตัวไม่ได้เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเพื่อกลับมาลงสนามในนัดชิงเป็นเกมแรกนะครับแต่กูตัวได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมาแล้วสามนัดก่อนซีซั่นนี้จะจบลงดังนั้นกูตัวมี game time มี match fitness เรียกจังหวะจากคนเรียบร้อยไม่แปลกครับที่อันเช่จะเลือกกูตัวลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงเพราะว่ากูตัวก็เคยโชว์ฟอร์มเซฟจนมือแตกนัดเจอลิเวอร์พูลจนทีมคว้าแชมป์มาแล้วนั่นก็หมายความว่าเมื่อกูตัวมาลูนินก็ต้องหลบไปเพราะนี่แหละครับมันเป็นวิถีของฟุตบอลที่เราต้องยอมรับมัน เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง